สวัสดีครับมาพบกับช่องมวยตู้เจ็ดดาวทำการวิเคราะห์วิจารณ์โดยนักสู้มือเปล่าเราจะมาทำการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี หมายเลข สามสิบห้า ถ่ายทอดสดเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีคู่มวยทำการถ่ายทอดสดมีทั้งหมด สี่ คู่ คู่ที่หนึ่งของการถ่ายทอดสดเป็นการพบระหว่างทางด้านพายพยัคฆ์ทอตอพับพานารายพบกับทางด้าน เพชรเอกสอจิตประเสริฐพบเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบปอนด์คู่ที่สองการสดเป็นการพบระหว่างทางด้านสมิงทองตุลาหนึ่งเก้าพบกับทางด้านหนึ่งภูสิงห์วอเทคโนหลวงปู่สวงพบเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ คู่ที่สามการสดไปรองคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านยอดบัวงามลักกี้บันเทิงพบกับทางด้านเดชพิชัยนาวีอันดามันพบเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์คู่ที่สี่การสดเป็นคู่เอกเป็นการพบระหว่างทางด้านเพชรน้ำงาม วี เค เขาใหญ่พบกับทางด้านน่ารักสจโต้งปาจีนพบเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ ก่อนที่ผมทำการวิเคราะห์วิจารณ์นะสมาชิกผมขอฝากนะครับเฟซเพจ เฟซบุ๊ก นะครับ มวยตู้เจ็ดดาวฟันธงมวยเด็ดนะครับสมาชิกสมาชิกท่านใดนะครับชอบ มวยเด็ดติดดาวผมนะครับเข้าไปช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับที่เพจมวยตู้เจ็ดดาวฟันธงมวยเด็ดด้วยนะครับ เราก็จะเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์ครับคู่หนึ่งการสดเป็นการผู้ล่างทางด้าน พายพยัคฆ์ทอตอ พับพานารายพบกับทางด้านเพชรเอกสอจิตประเสริฐพบเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงครับพายพยัคฆ์ทอตอพับพานารายนะครับ อายุ สิบหก ปีนักชกมาจากจังหวัดระนองสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอพับพานารายจังหวัดจันทบุรีทางด้านพาพยัคฆ์นะเป็นมวยถนัดซ้ายทรงมวยมวยเข่าในเหนียวแน่นเดินแทงขวางแทงนะครับขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธเตะหนักต่อยแรงหมัดศอกออยดีการยืนได้ปลายมั่นคงหัวจิตหัวใจเนี่ยสู้ดีมีลูกคึดตลอดสองไฟล่าสุดก็มีพลิกแพ้คะแนนด้านฮาดีสสอจิตสนองชาติที่เวทีมวยสามอ้อมน้อยแล้วก็ไฟล่าสุดนะมาแก้มือเอาชนะนอกยกสี่ด้านฮาดิสสอจิตถนองชาติที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย ส่วนนักชกด้านฝ่ายมือนับเพชรเอกสอจิตประเสริฐอายุ สิบหก ปี เป็นมวยถนัดขวาครับจังหวะฝีมือดีเอาเครื่องครับออกได้หลากหลายเตะหนักต่อยแรงจังหวะดักเตะดักแทงดีเข้าวงในล็อกรัดมาตีดีแข็งแรงใช้ได้การยืนไร้ปลายมั่นคงหัวจิตหัวใจเนี่ยสู้ดี สองไฟล่าสุดมีชนะคะแนนด้าน โมทีน้อยปากกาสิทธิ์ยิมที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนด้านกล้าศึกตอระจูที่เวทีมวยราชดำเนิน มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภท มวยอาวุธครบเครื่องครับบู๊สู้ดีชื่อเสียงการผ่านมวยในเมืองกรุงเนี่ยดูดีฝ่าครับอาวุธหลักๆเนี่ยเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นครับเดินแทงขวางแทงปอดใหญ่ปลาแรงบู๊สู้ดีการยืนแล้วไปปลายมั่นคงชกอยู่ที่เวทีเมืองกรุงเนี่ยประจำสม่ำเสมอฝ่านะครับกระนักชงด้านฝ่ายแดงพับ พายพยัคฆ์ทกพับทอตอนะครับพับพานารายถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกดาวรุ่งครับมาจากเวทีมวยภูธรแล้วก็เข้ามาโชว์ฟอร์มที่เวทีมวยราชดำเนินไว้สองไฟครับฟอร์มช่วงหลังเนี่ยทั้งเวทีมวยภูธรและเวทีมวยราชดำเนินครับชนะติดต่อมาตลอดประเภทมวยอาวุธครบเครื่องครับนอกได้ในดีจังหวะดักเตะดักแทงทำดีหมัดศอกอ่อยดีเข้าในปั้มรัดหมัดตีดีนะครับแต่ชื่อเสียงการผ่านมวยกระดูกมวยเนี่ยดูว่าเป็นรองกระดักชงด้านฝ่ายเมืองเพชรเอกสอจิตประเสริฐ สรุปการคอพิจารณ์คู่ที่หนึ่งการสดส่วนตัวนะสมาชิกผมเลือกชอบทางด้านนักชกที่ชื่อเสียงการผ่านมวยในเวทีมาตรฐานเมืองกรุงเนี่ยดูดีฝ่านะครับ อย่างทางด้านพาพยัคฆ์ทอตอกพับพานารายดูว่ามวยคู่นี้สมาชิกรูปเกมต้นเนี่ยน่าจะออกมาแลกอาวุธกันสนุกนะครับแต่เกมไปปลายบทเบียดเกมระยะยาวเนี่ยมองดูว่าทางด้าน พายพยัคฆ์เนี่ยเข่าในจะดูว่าแข็งแกร่งแข็งแรงเหนียวแน่นฝ่านะครับจังหวะจับจังหวะดันแทงขวางแทงเนี่ยดูดีฝ่าโดนต่อโดนนับรูปบูรูปสู้การยืนระยะปลายเนี่ยมั่นคงฝ่าบทเปรียบแล้วจะชนะเพชรเอกสอจิตประเสริฐไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สองนะคู่ที่สองการสดเป็นการพบร่างทางด้านสมิงทองตุลาหนึ่งเก้าพบกับทางด้านหนึ่งภูสิงห์วอเทคโนหลวงปู่สวงพระเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงครับสมิงทองตุลาหนึ่งเก้าหรือชื่อเก่าคือเพชรน้ำยืนสิทธินายกอนงอายุสิบเก้าปีนักชกมาจากจังหวัดอุบลราชธานีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร ทำการเก็บตัวฟิตซ้อมนะครับที่ค่ายมวยเพชรเกียรติเพชรนะครับของทีมงานคนจัดทางด้านสมิงทองนะเป็นมวยถนัดขวารูปร่างช่วงชกเนี่ยสูงยาวนะครับบูสู้ดีเตะหนักต่อยแรงมาสออ่อยรุนแรงขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธนะปอดใหญ่ปลาแรงเข้าวงในในแข็งแกร่งแข็งแรงจังหวะดันแทงขวางแทงน้ำดีศอกระชิดออกได้ดีหัวจิตหัวใจสู้ดีมีลูกคึกตลอด สองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนด้านเลก้า บี เอส มวยไทยที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดนะพลิกชนะคะแนนด้านพยัคฆ์มังกรจอมโหดออโต้อาวันที่เวทีมวยราชดำเนิน ส่วนนักชกด้านฝ่ายเมืองนับหนึ่งภูสิงห์วอเทคโนหลวงปู่สวงอายุยี่สิบสองปีนักชกมาจากจังหวัดศรีสะเกษสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยวอเทคโนหลวงปู่สวงจังหวัดศรีสะเกษทางด้านหนึ่งภูสิงห์นะเป็นมวยถนัดซ้ายนะรูปร่างช่วงชกเนี่ยสูงยาวนะทรงมวยมวยฝีมือผสมเข้าอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดี จังหวะดักเตะดักแทงทำดีนะมัดศอกอ่อนรุนแรงศอกดักศอกสวนเนี่ยออกได้แม่นออกได้คมเข้าในล็อกรัดมัดตีดีนะจังหวะดันแทงขวางแทงก็ทำดีศอกรับชิดอ่อยดีหัวจิตหัวใจมั่นคงสองไฟล่าสุดก็มีแพ้น็อกด้วยสามด้านไข่มุกขาววอจากวุฒิที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดนะชนะน็อกด้วยสามด้านเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกรุ่นน้องครับชกอยู่ประจำสม่ำเสมอครับซ้อมคือทีมงานคนจัดทางด้าน ทีมงานเกียรติเพชรนะครับ ประเภทมวยสูงยาวครบเครื่องบูสู้ดีเตะหนักต่อยแรงหลักเหลี่ยมสมองเตะหนักต่อยแรงครับเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรง ปอดใหญ่ปลาแรงครับการยืนไร้ปลายมั่นคงฟอร์มการชก สองสาม ไฟล่าสุดเนี่ยโชว์ไว้ดีโชว์ไว้สวยชนะติดต่อมาตลอดกระนักชกด้านฝ่ายแดงสมิงทองตุลาหนึ่งเก้า ถ้าสมาชิกชอบเพศนักชกรุ่นพี่ครับชื่อเสียงการผ่านมวยเนี่ยดูดีฝ่าครับการผ่านมวยเนี่ยดูดีฝ่าอายุมวยมากกันอายุจริงมากกันสี่ปีทรงมวยทางมวยเป็นมวยถนัดซ้ายนะครับประเภทมวยฝีมืออาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธออกได้หลากหลายหนักแรงแม่นยำนะครับแต่ติดตรงว่าหยุดหายจากเวทีมาตรฐานเมืองกรุงเนี่ยไปนานร่วมห้าเดือนครับต่อยไว้ไฟท้ายตั้งแต่ประมาณต้นปีนะครับวันที่สองนะครับเดือนวันที่สิบเดือนสองนะครับตั้งแต่ต้นปีก็หยุดหายไปนานร่วมห้าเดือนร่างกายขาดความต่อเนื่องนะครับสภาพร่างกายขาดความต่อเนื่องนะครับกระนักชงด้านขวานเงินสมิงหนึ่งภูสิงห์ครับวอเทคโนหลวงปู่สวง สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์คู่ที่สองนะครับส่วนตัวมวยคู่นี้สมาชิกผมเลือกชอบและแนะนำนะให้สมาชิกเข้าไปก่อนครับทางด้านนักชกรุ่นพี่อย่างด้านหนึ่งภูสิงห์วอเทคโนหลวงปู่สวงขอให้เช้าวันชกนะสภาพร่างกายมาดีครับน้ำหนักไม่มีปัญหาดูว่าด้านหนึ่งภูสิงห์เนี่ยจังหวะฝีมือความหลากหลายของวุฒิเนี่ยอาวุธวงนอกเนี่ยจะออกได้หลากหลายออกได้หนักได้แรงกว่านะครับ ต้นๆเนี่ยจังหวะต่อยหมัดฟันศอกนะครับอาวุธหนักแรงครับรุนนับรุนน็อกก่อนได้นะครับตามทางมวยทรงมวยสมาชิกเข้าไปก่อนนะทางด้าน หนึ่งภูสิงห์ดูว่าได้เปรียบนะครับสมาชิกเข้าด้านหนึ่งภูสิงห์มีราคาสมาชิกก็ลืมแต่งตัวบางทุนด้วยเกมไปปลายปะทะบทเบียดและอุไปแล้วทางด้านหนึ่งภูสิงห์ไม่ยุบไม่ย่นไม่แผ่วปลายพยายามชกในรูปเกมตัวเองถนัดครับอยู่วงนอกกระดันเตะดันแทงวงในคอยกดแขนไล่แขนขวางหน้าสู้ไว้นะครับไปปลายไม่ไม่ยุบไม่ย่นเนี่ยดูดีฝ่าจะเอาชนะนักชกรุ่นน้องด้านสมิงทองตุลาหนึ่งเก้าไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สามนะคู่ที่สามการสดเนี่ยไปลองคู่เอกเป็นการพบร่างทางด้านยอดบัวงามรักกี้บันเทิงพบกับทางด้านเดชพิชัยนาวีอันดามันพบกับเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์ นักชกด้านฝ่ายแดงครับยอดบัวงามรักกี้บันเทิงหรือด้านยอดบัวงามวิษณุกลการอายุสิบเก้าปีนักชกมาจากจังหวัดสงขลาสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเพชรเกียรติเพชรของทีมงานคนจัดทางด้านยอดบัวงามนะเป็นมวยถนัดขวาครับจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเตะหนักต่อยแรงครับจังหวะดักเตะดักแทงดีศอกดักศอกสวนกล้าแรกกล้าฟันเข่าวงในนะมีลูกกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทงมีศอกสลับหัวจิตหัวใจเนี่ยสู้ดีมีลูกคึดตลอดสองไฟล่าสุดก็มีชนะคะแนนด้านสิงห์เพชรบอรุ่งโรจน์ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีแล้วก็ไฟล่าสุดครับพลิกแพ้คะแนนด้านธีรพงษ์ไกรศิลภพบ็อกซิ่งยิมที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี ส่วนนักชกด้านฝ่ายน้ำเงินครับเดชพิชัยนาวีอันอันดามันครับหรือด้านเดชพิชัยกอการุณอายุ ยี่สิบห้า ปีนักชกมาจังหวัดตรังสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยนาวีอันดามันทางด้านเดชพิชัยนะเป็นมวยถนัดซ้ายนะครับอาวุธครบเครื่องบู๊สู้ดีกล้าแรกกล้าสวนเตะหนักต่อยแรงนะหมัดศอกอ่อยรุนแรงศอกดักศอกสวนเนี่ยกล้าแรกกล้าฟันมีลูกเตะขาแรงๆเข่าวงในนะปั้มรัดมัดตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงขยันเดินเปิดเกมขยันออกอาวุธนะพุจิวใจเนี่ยสู้ดีมีลูกคึกตลอด สองไฟล่าสุดก็มีพลิกชนะคะแนนด้านเพชรพนมสอสละชีพที่เวทีมวยฐานอากาศดอนเมืองแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับชนะน็อกยกสี่ด้านราชันสอสมนึกที่เวทีมวยสามอ้อมน้อย มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกรุ่นน้องเจ้าถิ่นเจ้าบ้านครับชกอยู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีเนี่ยชกประจำสม่ำเสมอนะครับคุ้น คุ้นเคยคุ้นจริงกับสนามนะครับ ถือว่าเป็นนักชกคนหนึ่งเลยนะครับที่มาชกที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีเนี่ยแพ้ยากหน้าเสือเสียงเชียร์ดีนะครับบรรยากาศเสียงเชียร์น่ะดีนะครับถือว่าเป็นนักชกที่ชกและแพ้ยากคนหนึ่งนะครับประเภทมวยอาวุธครบเครื่องนะครับนอกได้ในดีจังหวะดักเตะดักแทงมีหมัดศอกอ่อยรุนแรงจุดเด่นนะเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงการยืนและไม่ปลายเนี่ยมั่นคงรูปร่างชกเนี่ยไฟเนี่ยได้สูงได้ลอยฝ่านะครับสภาพร่างกายที่หนุ่มได้สดกว่านักชกด้านฝ่ายแดงยอดบัวงามลักกี้บันเทิง ถ้าสมาชิกชอบเพศนักชกรุ่นพี่นะครับส่งมาจากทางด้านกลุ่มพลังใหม่นะครับแต่เดิมทีก็เคยชกอยู่ทางด้านศึกสายเกียรติเพชรนะครับ อายุมวยมากกันอายุจริงมากกันหกปีนะประเภทมวยอาวุธครบเครื่องนะบูสู้ดีนอกได้ในดีกล้าแรกกล้าสวนนะประเภทท้าดวลชวนแรก แต่ดูว่าบรรยากาศเสียงเชียร์ ดูว่าเป็นรองนะครับกนักชกด้านฝ่ายเมืองเดชพิชัยนาวีอันดามันนะครับทีมเยือนมาทางด้านกลุ่มพลังใหม่ สรุปการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับส่วนตัวนะสมาชิกมวยคู่นี้ผมเลือกชอบนะครับไปทางด้านเจ้าบ้านครับซ้อมอยู่ทีมงานคนจัดทางด้านยอดบัวงามลักกี้บันเทิงดูว่ามวยคู่นี้สมาชิกรูปเกมต้นเนี่ยน่าจะออกมานะครับแลกอาวุธกันสนุกแต่ดูว่าเกมระยะยาวบทเปลี่ยนแลกอาวุธไปแล้ว ดูว่าทางด้านยอดบัวงามนะครับเข่าวงในเนี่ยดูว่าแข็งแกร่งแข็งแรงเหนียวแน่นฝ่านะครับจังหวะดันแทงขวางแทงเนี่ยทำได้ดีฝ่าโดนต่อโดนนะครับลูกบูลูกสู้การยีไรปลายเนี่ยมั่นคงฝ่าประกอบชกที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะประจำสม่ำเสมอฝ่านะครับบรรยากาศการเชียร์ บรรยากาศ ที่สนามเนี่ยดูดีฝ่านะครับจากบทเปลี่ยนชนะนักชกรุ่นพี่ด้านเดชพิชัยนาวีอันดามันไปได้แบบสนุก ก็มาถึงคู่ที่สี่นะครับคู่ที่สี่การสดเป็นคู่เอกเป็นการพบร่างทางด้านเพชรน้ำงาม วี เค เขาใหญ่พบกับทางด้านน่ารักสจโต้งปาจีนพบเวทน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นักชกด้านฝ่ายแดงนะเพชรน้ำงาม วี เค เขาใหญ่หรือด้านเพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรอายุยี่สิบสามปีนักชกมาจากจังหวัดขอนแก่นสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรทางด้านเพชรน้ำงามนะเป็นมวยถนัดซ้ายนะรูปร่างสูงยาวนะครับช่วงชกสูงยาวเลยนะครับ ทรงมวยอ่อนมวยฝีมือเอาครบเครื่องนะครับหลักเหลี่ยมสมองมวยดีเก็บกันบังโต้เก่งจังหวะดักเตะดักแทงทำดีนะครับหมัดศอกอ่อยดีศอกดักศอกสวนนี่ออกได้แม่นออกได้คมเข่าในมีลูกกดแขนไล่แขนมีศอกสลับนะหัวจิตใจสู้ดีมีลูกคึกตลอด สองไฟล่าสุดคือแพ้คะแนนด้านยอดทองไทยสอสมหมายรายการวันชิปชิปที่เวทีมวยลุมพินี แล้วก็ไฟล่าสุดครับเสมอกับทางด้านแก้วฟ้าน้อยเกียรติชัชนันที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี ส่วนนักชกด้านฝ่ายเมืองนับน่ารักสจโต้งปาจีนหรือด้านน่ารักปอประจักษ์อายุ ยี่สิบสอง ปีนักชกมาจากจังหวัดภูเก็ตสูง หนึ่งร้อยสิบเก้า เซนติเมตรทำการเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเพชรยินดีอาคาเดมี่ทางด้านน่ารักนะเป็นมวยถนัดซ้ายนะรูปร่างสูงยาวทรงมวยมวยฝีมือตั้งรับจับทางดีนะหลักเหลี่ยมสมองมวยดีอาวุธออกได้หลากหลายหนักแรงทุกลูกครับจังหวะดักเตะดักแทงดีแข้งหน้าออกดีมาศอกออกรุนแรงศอกดักศอกสวนออกได้แม่นออกได้คมเข้าในล็อกรัดมัดตีดีนะครับศอกแรงประชิดอ่อยดีหัวจิตใจมั่นคง สองไฟล่าสุดก็มีชนะน็อกด้วยหนึ่งด้านเฉียบขาดปอพงสว่างที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดนะพลิกแพ้คะแนนด้านเพชรน้ำหนึ่งต่อสุรัตน์ที่เวทีมวยราชดำเนิน มวยคู่นี้สมาชิกถ้าสมาชิกชอบเพศนักชกรุ่นพี่นะครับรูปร่างเนี่ยได้สูงได้ลอยกันเห็นเลยครับชกอยู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีเนี่ยประจำสม่ำเสมอนะครับไฟเนี่ยชก เปรียบเสมือนชกในบ้านนะเป็นเจ้าบ้านนะประเภทมวยสูงยาวจังหวะฝีมือดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีนะครับเก็บกันบังโต้เก่งจังหวะดักเตะดักแทงทำดีจังหวะเตะตั้งขวางคาทำดีหมัดศอกอ่อยรุนแรง ฟอร์มการชกเนี่ยก่อนหน้านี้ชนะติดต่อมาตลอดหลายไฟเลยครับแล้วก็เพิ่งมาสะดุดฝั่งไฟล่าสุดครับก็นักชกด้านฝ่ายแดงเพชรน้ำงาม วี เค เขาใหญ่ ถ้าสมาชิกชอบประเภทนักชกรุ่นน้องนะครับแต่ชื่อเสียงการผ่านมวยเนี่ยดูว่าไม่มีเป็นรองนะครับเพิ่งมาชกที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีไฟเนี่ยเป็นไฟแรกครับแล้วก็ไม่ได้ชกเวลากลางวันเนี่ยมานานมากพอสมควรเลยครับ มาจากทางด้านศึกสายเพชรยินดีส่งเข้ามานะครับประเภทมวยเกรด เอ บวกประจำศึกเลยนะครับประเภทมวยฝีมือเอาครบเครื่องออกได้หลากหลายหนักแรงครับนอกได้ในดีหลักเหลี่ยมสมองมวยดีแต่ฟอร์มการชกช่วงหลังเนี่ยเจ็ดไฟหลังสุดเนี่ยแพ้มาตลอดครับแล้วก็ชนะเพียงไฟเดียวนะครับ การยืนระยะปลายช่วงหลังเนี่ยดูว่าการยืนระยะปลายเนี่ยโดนบทโดนเบียดเริ่มมียุบมีย่นมีแผ่วปลายนะก็นางชงด้านฝ่ายเงินน่ารักสอจอโต้งปาจีน สรุปการวิจารณ์คู่ที่สี่คู่เอกเนี่ยมวยคู่นี้สมาชิกถือว่ามวยเกรด เอ ประจำศึกด้วยกันทั้งคู่นะครับส่วนตัวเนี่ยถือว่าเป็นมวย ส่วนตัวนะสมาชิกมวยคู่นี้ผมมองดูว่ารูปเกมนะครับน่าจะออกมาชิงจังหวะนะครับแลกอาวุธกันสนุกนะครับทั้งคู่เนี่ยถือว่าเป็นมวยที่ใช้หมัดและศอกเป็นอาวุธที่ใช้ได้ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับใครพลาดโดนใครมีสิทธิ์โดนนับโดนนอกได้เลยนะครับเกมต้นๆเนี่ยผมมองดูว่าน่าจะบทเบียดน่าจะเรียกว่าเบียดกันเลยนะครับส่วนเกมระยะยาวเนี่ยบทเบียดและอาวุธไปแล้วผมยังมองดูว่าทางด้านเพชรน้ำงามรูปร่างชกได้ได้สูงได้ลอยฝ่าครับจังหวะวงในจังหวะกดแขนไล่แขนขวางหน้าดันแทงน่าจะทำได้ดีฝ่าครับประกอบกับชกเวทีกลางวันเนี่ยประจำสม่ำเสมอชกที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีเนี่ยประจำนะครับชินบรรยากาศเสียงเชียร์ชินบรรยากาศ แวดล้อมมากฝ่านะครับแล้วก็สภาพร่างกายช่วงนี้ผมมองดูว่าดูดีฝ่านะครับบทเบียดไปแล้วนะครับโดนต่อโดนแรกกันไปแล้วดูว่าลูกอึดลูกทนลูกบูลูกสู้การยืนไล่ไปปลายสภาพร่างกายช่วงนี้น่าจะดีฝ่านะครับ จะชนะน่ารักสจโต้งปาจีนไปได้แบบสนุก สำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์ทั้งสี่คู่ก็จบลงแล้วผมจะสรุปการวิเคราะห์วิจารณ์ให้สมาชิกฟังนะครับคู่ที่หนึ่งการสดผมเลือกชอบทางด้าน พายพยัคฆ์นะครับ ทอตอพับพานารายนะครับดูว่าชกเวทีเมืองกรุงสม่ำเสมอฝ่านะครับเข้าในไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงฝ่าจากบทเบียดชนะเพชรเอกสอจิตประเสริฐไปได้แบบสนุก คู่ที่สองนะครับเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นพี่ด้านหนึ่งภูสิงห์วอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับดูว่าอาวุธออกได้หนักได้แรงได้คมฝ่านะครับจังหวะฝีมือดูดีฝ่าไปปลายมียุพยนดูดีฝ่าจะชนะสมิงทองตุลาหนึ่งเก้าไปได้แบบสนุกคู่ที่สามรองคู่เอกนะครับเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นน้องนะครับอย่างด้านยอดบัวงามลักกี้บันเทิง ดูว่าเข่าวงในนะไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงฝ่านะบทเบียดแล้วจะชนะเดชชัยนาวีอันตรามันไปได้แบบสนุกคู่ที่สี่การสดเลือกชอบทางด้านนักชกรุ่นพี่นะเจ้าถิ่นเจ้าบ้านนะเพชรงามวีเคเขาใหญ่ ดูว่าไปปลายนะบทเบียดไปแล้วดูดีฝ่านะครับ จะชนะน่ารักสอจอโต้งปาจีนไปได้แบบสนุก สำหรับมวยเด็ดติดดาวประจำวันอาทิตย์ที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดผมเลือกชอบมาสมาชิกหนึ่งคู่นะครับเลือกชอบไปที่คู่ที่สามนะครับเลือกชอบทางด้าน ยอดบัวงามรักกี้บันเทิงนะครับดูว่าไปปลายเนี่ยเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงฝ่านับต้นๆเนี่ยไม่พลาดโดนนับโดนน็อกไปปลายดูดีฝ่าชอบด้านยอดบัวงามรักกี้บันเทิงเป็นมวยเด็ดดาวตัวที่หนึ่ง